โอ้ยบุญเอ้ยบุญเคยสร้างสร้างบ่เป็นหนทางพ่อให้น้องได้เที่ยวไต สร้างมีบาปมาแลนเข็นสร้างมีเวรมาแลนของทำให้น้อง ห่วงแต่แฟนน้อยนาง
โอ้ย กูอยากไปมาล่ำมาลอยเด้
เอออันนี้ละพ่อแม่เอ้ยแล้วเพิ่นว่าสุดแต่ลำทางสันหันลงมาจะทางลองสุดแต่ลำลองแล้วสิโง่เกี่ยวเข้าใส่กัน ว่าจังไดเดซ่าเอ้ยเจ้าผู้ใส่หลายทางทางยามหลายบอนแต่ก่อนเคยได้เว้าน้ำนองว่าเสียวความแนวใดก็ได้เว้าเออน้ำกันอยู่น้ำนำเดซ่าเอ้ยแม่นเจ้าไปเสื้อถอยความเว้าเพิ่นผู้ใด สั่งมาไล่ทางน้องเหลียวเห็นบ่อยากปากความทุกข์ยากก็ได้เว้ากันแล้วคู่ส่วนหรือนี่บ่เพิ่นว่าคันบ่สมถวยคันกับหวยบ่สมแหง แกงบ่สมหม้อตุ่มสิขมสมจะบ่มในไทยบ่สมกล้วยตู่คือหนูบ่สมพีแสนเต็มที่แต่นาดน้องผู้เหงาแค้นแม่นหำหอน น้อยนาง
โอ้ยเลี้ยงน้องเลือโม่เว้ย
เอออันนี้ล่ะเพิ่นว่าจิตนางอาวรโนโทเลกันสวัสดชาติผู้ชายลายเดี่ยวล่วงลีนปากคือหรือหนูบ่สมพี่ความดีมาบ่กล่าวเดซ่าเอ้ยไปเห็นไหมมักหนาคือดังสุริวงศ์หลงหลักกินนารีคู่ข้องทั้งหามทำให้เกสรหลาท่วงกะสันอกสิแตกพ่ออยากแหกแผ่นฝ่าหนีซ้ำจากพี่ชายแนวหลายใจหลายสู่หลายเมียอยู่คูบอนเกสรห้างโหลดเปิดซ้ำทั้งหน้าแม่นายแนงแท่งบ่มียามเวนเห็นไปลืมผู้เก่าแนวเห็นไม่มักหนาผ่านลืมสู่แม่นเก่าหลังอานี่จังนอนี่ตัวกินตับกินบียังตั้งแต่ขี่โพนเห็นหน้าโน่นคักแล้วไปจ่อยลำบ่คอยแนวใส่ก้อยแส่น้ำจางจืดบ่มีเกลือสั่งเอาสาเหลือเกินบ่อยากเห็นสาซ้ำขั้นแม่นขอเมื่อนำพ่ออยากใบเอาค้อนมาล้อนตีให้ล่มเท้า
โอ้ยก็ คือว่านั่นล่ะใจเดียวนี่มันก็ยังอยู่นำเจ้าพุ่นล่ะ บ่ตัวดอก
ตัวต้มสาวคักกะดอผู้ใส่สอปากเป็นกลางคืนเป็นตาเห็นกลางเว้นมาพันเป็นตานกเขายามแรงมาตากะตายนายสังมาบ่ตายสายผู้ใดหลอกล่อให้ผีพ่อ แน่กะใคร น้อยนาง
โอ้ยพ่อมักหลายอย่าเอ้ย
โอ้ย กูอยากไปมาล่ำมาลอยขี่ใส่หมอนินให้แม่เฒ่าแจ๋เบิ่งเด้
อืม
อืม